มีเป้าหมายชัดแล้ว ใช้วิธีการเดิมได้ไหม เป็นคำถามคลาสสิกฮะโดยเฉพาะในช่วงของการทำแผนธุรกิจประจำปีนี่แหละจะพบบ่อยๆเอาแบบเดิมๆได้ไหม ผมไม่อยากจะรีบตอบฮะแต่ผมตั้งคำถามกลับไป ปัจจัยต่างๆเนี่ยมันเหมือนเดิมไหม อันแรกเลยพฤติกรรมลูกค้าเหมือนเดิมไหม ข้อที่2คู่แข่งเหมือนเดิมไหม ขอนำตัวอย่างหนึ่งฮะที่ผมเล่าให้ผู้บริหารฟัง ในการเดินทางไปสู่จุดหมายปลายทางสักจุดหมายหนึ่งสักที่หนึ่งกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยทีมทำงานเนี่ยกลุ่มที่หนึ่งเป็นคนมีกระตังฮะก็บอกว่าเฮ้ยเราไปด้วยเครื่องบินเลยแล้วกัน คำถามง่ายๆฮะไอ้เส้นทางที่ไปเนี่ยจุดที่อะไรขึ้นเนี่ยมีรันเวย์นะอันนี้เข้าใจได้ แต่รู้ได้ไงว่าปลายทางเนี่ยมันมีรันเวย์ให้ลง ถ้าไม่มีเนี่ยเครื่องบินก็ลงไม่ได้จริงไหมฮะเครื่องบินไปโดยเครื่องบินอาจจะไม่เหมาะ ผู้บริหารกลุ่มที่2เนี่ยขอไปด้วยบอลลูน คำถามง่ายๆนะฮะรู้ได้ยังไงว่าไอ้ปลายทางเราเนี่ยสมมติมันอยู่ทางขวานะ แต่ลมเนี่ยกำลังพัดไปทางซ้ายเนี่ยบอลลูนมันจะวิ่งมันจะลอยไปทางขวาไหม ถ้ามันลอยไม่ทางขวาเราก็ไปผิดทิศผิดทางแน่ๆอันนี้ก็ไม่เหมาะเหมือนกัน หรืออันที่3ฮะเรามีจักรยานฮะเราจะปั่นจักรยานไปคำถามง่ายๆนะฮะ ไอ้เส้นทางที่ไปมันราบเรียบไหมมันมีลำธารขวางไหมหรือมันจริงๆแล้วมันเป็นป่าเขาที่มันจักรยานไม่เหมาะ ดีไม่ดีทางเลือกที่เหมาะสมก็คือวิ่งไปฮะ อันเนี้ยคือปัจจัยสำคัญเลยครับว่าจริงๆเรารู้สภาวะแวดล้อมของเส้นทางที่จะไปหรือไม่ บนเส้นทางที่เราจะเดินไปเนี่ยครับในการทำธุรกิจหนีไม่พ้นฮะ 3-4 เรื่องนี้ 1. พฤติกรรมผู้บริโภคครับ 2. ภาวะคู่แข่งฮะ 3. การ support ของคู่ค้าฮะ 4. ปัจจัยแวดล้อมฮะเช่นกฎระเบียบหรืออะไรต่างๆนะครับยกตัวอย่างเลยฮะสินค้าพลาสติกเนี่ยมันมีเรื่องสิ่งแวดล้อมใช่ไหมที่ต้องควบคุม อันนี้เลยแหละครับว่าจริงๆแล้วไอ้กระบวนการที่จะไปถึงจุดหมายปลายทางเนี่ยครับ เราต้องทำการสำรวจและเช็คให้มั่นใจครับว่าบนเส้นทางที่จะไปเนี่ยอันไหนคือสิ่งที่เหมาะสม ผมมีไอเดียฮะเป็น3ขั้นตอนในการที่เราจะทำให้ทีมของเราเนี่ยทำงานไปร่วมกัน ขั้นตอนที่1เนี่ยฮะ เราหารือร่วมกันสิครับ ไม่ใช่เราคนเดียวฮะที่เราจะต้องเก่งไปทั้งหมดดีไม่ดีข้อมูลเยอะแยะเลยฮะอยู่ที่น้องๆเรานี่แหละ อันที่2ฮะเรามาพิจารณาครับว่าข้อดีข้อด้อยเป็นไงโฟกัสลงรายละเอียดกันนิดฮะ และขั้นตอนที่3ฮะก็คือเลือกวิธีที่เหมาะที่สุดกับทีมของเราฮะ ทีมของเราเองก็อาจจะมีจุดดีจุดด้อยด้วยเหมือนกันเอาที่เหมาะครับและขับเคลื่อนไปพร้อมๆกัน ใช้โอกาสนี้ฮะในการสร้างทีมไปซะด้วยเลย ชัดเจนนะฮะ ในการจะก้าวไปสู่เป้าหมายข้างหน้าฮะ วิธีที่ดีที่สุดอาจจะยังไม่เจอไม่เป็นไรฮะ แต่ วิธีที่เหมาะที่สุดเนี่ยร่วมกันเลือกฮะ และนั่นครับคือวิธีที่เหมาะสมที่สุดในการขับเคลื่อนงานครับ เป็นประโยชน์นะฮะสำหรับคลิปนี้ มโนชพี่เลี้ยงนักบริหาร